มันแชร์ถูกไหมเนี่ย แชร์ถูก อ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Heart Breaker Channel นะครับ อันนี้เราจะลองมา test stream ว่ามีข้อความขึ้นระหว่างการ stream หรือเปล่านะครับ เป็นข้อความแชทสดนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่ามาแล้ว มีไหมมีไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena
โอเค เดี๋ยวเราทำให้ไอ้
Double สี่
ไอ้โดรนที่
เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ส่งระเบิดก่อร้างให้มันหมดไปก่อนนะครับ
ตาฉันแล้ว Double สอง
มาไปไม่ต้องกลัว
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์คแล้ว
ตาฉัน
อือหือ แล้วหลุมดำไม่ออก
สิบเอ็ด
โดนช้อนได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ติด อ๋อดีนะที่ยังติด
สร้างแลนด์มาร์คดวง
อย่าไปกลัว
ฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไป
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน Double สี่
ตัวนี้มีเดินหน้าถอยหลังนะเนี่ย แต่ว่ามันยกเว้นค่าบันทาง โอเคเดี๋ยวเจอกัน
สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค สอง
ไปไหนก็ได้เขาไปไหน อืมเขาจะทำลาย
ตาฉันแล้ว
victory นั่นเอง กระโดดข้ามไป
สอง
กระโดดข้ามไปอย่ากลัว
ตาฉันแล้ว
เราต้องเบิ้ลไปอ่ะเพราะว่า เบิ้ลก่อน
สี่ ตาฉันแล้ว
เก้า
เก้า พิเศษ
เคลื่อนที่ในแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เรียบร้อยโดนขังเรียบร้อย อืม
สอง เย
คือถ้าไม่งั้นเขาก็สลับหลุม
้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อยู่ดีอ่ะเขาก็ เป็นลายอ่ะนะเขาทำลายอยู่เลยอ่ะ เออเขาทอยพลาด
สี่
แล้วหลุมดำไม่ติดด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปไหนก็ได้อ่ะเขาก็เบิ้ลไปอีกอ่ะ แล้วไปไหนก็ได้อะครับ
สิบสอง
ทำลายนั่นไงจริงด้วย ก็มีถอยหลังนะ ช่วงที่เราอยู่ตรงนี้
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
แลนด์มาร์คเราไม่ติดนะ เอาใหม่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ความใช้ศพไม่เด้ง ไม่ขึ้นแฮะ ออมเล็ต แชทสด ป้องกันปิดนี่คืออะไรลองเปิด ลองทักลองทักอีกครั้งหนึ่ง ลองทักอีกครั้ง อ้าวผิด
แล้วสู่อารีนาหก
อะไรกันเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ย อ้าวตก
สองตาฉันแล้ว สี่ พิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เขามีที่อะไรบ้างเนี่ย มีหลุมดำโอเคงั้นเราไปตรงนี้ก่อน เขามีชกด้วยนะ
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเขารู้ที่ทอยไปทางไหนดู อ๋อดูเหมือนจะมีข้อความขึ้นแล้วนะใช่เปล่าไม่ใช่
สิบ
มาถึงการ์ด robot
ตาฉันแล้ว
นาฬิกาเราก็ไม่ขึ้นด้วยนะ
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนเรียกกัน
เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อืม
เจ๋งอ่ะ
ดาร์กเลยไหมเนี่ย เล่นมาครับไม่พูดเลยนะ พี่
ตาฉันแล้ว
มาเตะต่อยโอเค ก็เบิ้ลไปเลยสิครับกลัวอะไรเรา ก็ช้อนไปเลยสิครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เสี่ยงดวง ออปชั่นพิเศษ
ก็ไปที่มันแพงเลยสิ
ตาฉันแล้ว
สิบแปด สิบแปดเองน้อยจัง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ก็ขายเมืองไปเลยสิครับ
สุดยอด
แชทไม่ขึ้น แต่ว่า แต่ว่า stream ไม่หลุด พี่ไม่กล้าก็ไปกดอะไรก่อน <laughs> เดี๋ยวมัน stream หลุดแล้วมันไม่ได้สามสิบนาที พี่ stream ไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะ มันได้ยี่สิบสามนาทีแล้วมันก็เด้งหลุด ไปมันเดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าอีกทีนึงไม่รู้เป็นไง เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่านะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
มันไม่ขึ้นอะข้อความ ข้อความทักอะ เพราะอะไร เปิดจอก่อนอ่ะพี่ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยป้องกัน มันไม่ขึ้นการแจ้งเตือนไลฟ์นี่คืออะไรทั่วไปข้อความสดเท่านั้น ทั่วไปคืออะไร ข้อความสดเท่านั้นเสียงเปิด ได้เก้านาที เจอยัง โอเคขึ้นไหม ไอเอ ไอเอก็มีปัญหาเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย
Double สี่
เอาไป
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลมากี่ครั้งแล้วมัน
ห้า
เขามีอะไรบ้างเนี่ย หลุมดำมีหมี หนูน้อยโซฟี อุตส่าห์เด้งในแถวนะแต่น้องเลือกที่จะไป ตกที่พื้นที่พิเศษเพื่อ
หก สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองผุดดีด้วยนะดำ หรือว่าระหว่างการ stream หรือว่าเราตั้งค่ามันจะไม่ได้ มันต้องรอให้มันเสร็จก่อนตั้งค่าให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ย เบิ้ลไปก่อน
Double สิบสอง
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปกันไลฟ์ก่อนไปกันไลฟ์วิกตอรี่ก่อนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เก้าหรือสิบเอ็ดไปเลยทีครับ
สิบเอ็ด
จริงๆอยากไปการนั้นนี่หรอกนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แต่เสียงที่จะขังน้องอีกอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ที่แรกจะไปการเมืองทัวร์ การเมืองท่องเที่ยวเผื่อเผื่อเป็น tourism อะไรเงี้ย ทำคูณห้าไปเลยแล้วกัน ไปไปไป มันไม่ขึ้นนะครับมันไม่ขึ้น เราต้องไปทำอะไรกับมันก่อน ออมเล็ต